เรื่องเล่าที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ คือมันเริ่มเหมือนเรื่องผีทั่วๆไปเลย แต่ตอนจบนี่สิ พลิกแบบที่หลายคนคาดไม่ถึงเลยครับ นี่คือเรื่องของห้องเช่าหมายเลขเจ็ดที่จะพาเราไปดูกันว่า เออ ความกลัวเนี่ย มันจะกลายเป็นความอบอุ่นได้ยังไง เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นที่นี่แหละครับ ในเมืองเล็กๆ ที่เงียบสงบมากๆ แห่งหนึ่งทางภาคเหนือของไทยเรานี้เอง เมืองที่ชื่อว่า หนองกวาง แค่ชื่อก็พอจะนึกภาพบรรยากาศที่ดูห่างไกลแล้วก็เรียบง่ายออกเลยใช่ไหมครับ และในเมืองหนองกวางเนี่ยนะ ก็มีอาคารหลังหนึ่งที่แค่ได้ยินชื่อก็รู้สึก ขนลุกนิดนึงแล้วครับ นั่นก็คือบ้านเดือนมืด เป็นตึกไม้สองชั้นเก่าๆที่ดูเหมือนจะมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน และจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทำให้เรื่องนี้สมบูรณ์ ก็คือห้องเช่าห้องหนึ่งในบ้านเดือนมืดนี่แหละครับ ห้องหมายเลขเจ็ดซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เอาละครับ เรื่องราวของเราเปิดฉากมาด้วยบรรยากาศที่ต้องบอกว่าคลาสสิกมากๆสำหรับเรื่องสยองขวัญเลย คือมันเต็มไปด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยว แล้วก็น่ากลัวแบบแปลก ตัวละครหลักของเรื่องนี้ก็คือมินครับ เป็นหญิงสาวที่เพิ่งย้ายมาเริ่มงานใหม่ที่โรงพยาบาลในเมืองหนองกวางนี่แหละ แต่ภาพตอนที่เธอมาถึงเนี่ยนะ คือฝนมันตกมาทั้งอาทิตย์แล้ว ทั้งเมืองก็เลยดูแบบขาวโพลนไปด้วยหมอก ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ มาถึงเมืองแปลกหน้าคนเดียว ฝนก็ตกไม่หยุด แถมที่พักก็เป็นตึกไม้เก่าๆอีก โอ้โห ความรู้สึกแรกเลยก็คือมันทั้งเหงา ทั้งวังเวงเลยแหละครับ ๆ เอาละครับ จากบรรยากาศที่ปูมาอย่างดี ตอนนี้เราจะเข้าสู่ใจกลางของความหลอนในเรื่องนี้กันแล้ว มาดูกันดีกว่าว่าเหตุการณ์แปลกๆ มันเริ่มขึ้นมาได้อย่างไร คือเรื่องแปลกๆ เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีนะครับ คืนแรกก็ผ่านไปแบบปกติเลย แต่พอเข้าคืนที่ สาม ตอนตีสองมินก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะเบาๆ ดังมาจากปลายเตียง พอรีบเปิดไฟดูก็ไม่เจอใครเลยนะ แต่กลับไปเจอลูกแก้วสีฟ้าหนึ่งลูกตกอยู่แทน เท่านั้นแหละครับ หลังจากคืนนั้นมา เธอก็เจอเรื่องแปลกๆ มาตลอด ทั้งเสียงเหมือนมีอะไรมาข่วนผนัง ทั้งเงาเล็กๆ ที่แวบไปแวบมา คือมันค่อยๆ บิ้วความกลัวขึ้นมาทีละนิดทีละนิด แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือถึงแม้เหตุการณ์ทั้งหมดมันจะน่ากลัวขนาดไหน แต่สิ่งที่อยู่ในห้องกลับไม่เคยคิดจะทำร้ายมินเลยครับ มีแค่เสียงหัวเราะเบาๆที่ดังขึ้นมา แล้วก็เงียบหายไปเอง เนี่ยแหละคือจุดสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้มันไม่เหมือนเรื่องผีทั่วๆไป และตรงนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนของเรื่องเลย เมื่อความกลัวกำลังจะถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจ และเรื่องราวก็เริ่มเปลี่ยนจากความน่ากลัวไปสู่เรื่องที่มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย ก่อนจะไปกันต่อ อยากให้ลองคิดตามกันเล่น ๆ ดูนะครับว่า ระหว่างสิ่งที่เรามองไม่เห็นในห้อง กับเรื่องราวที่มาของสิ่งนั้น ตกลงแล้วอะไรกันแน่ที่น่ากลัวกว่ากัน พอความกลัวมันเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วล่ะครับ มินก็เลยตัดสินใจไปถามป้าเจ้าของห้องเช่าให้รู้เรื่องไปเลย แล้วคำตอบที่ได้ยินเนี่ยแหละมันเปลี่ยนทุกอย่างไปเลยครับ ป้าแกเล่าว่า ห้องนี้เนี่ยนะ เคยมีแม่ลูกคู่หนึ่งอาศัยอยู่ แต่ว่าผู้เป็นแม่เสียชีวิตตอนคลอด ส่วนลูกน้อยเนี่ยอยู่ได้ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อกันว่า วิญญาณของเด็กน้อยยังรอแม่อยู่ที่นี่ไม่ได้ไปไหนเลย หลังจากที่ได้รู้ความจริงปฏิกิริยาของมินก็เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ จากที่เคยกลัวตอนนี้มันกลายเป็นความสงสารจับใจ และการกระทำของเธอหลังจากนี้แหละครับ ที่เปลี่ยนเรื่องราวทั้งหมดไปตลอดกาล สิ่งที่มินทำต่อนะครับ มันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆเลยนะ คือเธอแค่วางนมไว้ข้างเตียงหนึ่งแก้ว แล้วก็พูดกับห้อง พูดกับความว่างเปล่าเบาๆว่า ถ้าอยู่จริงๆ อย่ากลัวนะ พี่จะอยู่ด้วยกัน เป็นการกระทำที่เรียบง่าย แต่ว่ามันแสดงถึงความเข้าอกเข้าใจที่ลึกซึ้งมากๆเลย และผลที่ตามมานะครับ โห มันมหัศจรรย์มาก เสียงหัวเราะที่เคยฟังแล้วเย็นเยียบ ชวนขนลุก ตอนนี้กลับกลายเป็นเสียงหัวเราะที่ฟังแล้วรู้สึกได้เลยว่า มันเต็มไปด้วยความสุข จากเสียงที่เคยทำให้รู้สึกวังเวง กลายเป็นเสียงที่ทำให้รู้สึกเหมือนมีเพื่อนอยู่ด้วย นี่แหละครับ คือพลังของความเห็นอกเห็นใจจริง ๆ แล้วในเช้าวันหนึ่ง มินก็ได้รับการตอบกลับครับ เป็นข้อความสั้นๆ แค่ไม่กี่คำ แต่เป็นข้อความที่ทรงพลังแล้วก็สะเทือนใจมากๆเลย ภาพที่มินตื่นมาเจอในเช้าวันนั้นเนี่ย มันน่าประทับใจจริงๆครับ คือมีลูกแก้วสีฟ้าลูกเดิมนั่นแหละ วางอยู่บนอกของเธอ แล้วข้างๆกันก็มีกระดาษแผ่นเล็ก ๆ ที่เขียนข้อความด้วยลายมือเหมือนเด็กหัดเขียนเลยนะ เขียนว่าขอบคุณที่ไม่กลัวเรา มันเป็นการสื่อสารครั้งสุดท้ายที่ชัดเจน แล้วก็กินใจที่สุดเลยครับ และแล้วก็มาถึงบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดนะครับ หลังจากเหตุการณ์ในเช้าวันนั้น ทุกอย่างก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดที่เต็มไปด้วยความสงบสุข ใช่ครับ หลังจากเช้าวันนั้น เสียงหัวเราะและเรื่องราวแปลกๆทั้งหมดในห้องหมายเลขเจ็ดก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลย เหมือนกับว่าดวงวิญญาณดวงน้อยๆดวงนั้น ในที่สุดก็ได้พบกับความสงบแล้ว เรื่องราวแบบนี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกเฉพาะทางด้วยนะ เราเรียกกันว่า heartwarming horror หรือสยองขวัญอบอุ่นหัวใจครับ เป็นแนวที่ใช้ความน่ากลัว เป็นแค่สะพาน เพื่อพาเราไปเจอกับแก่นของเรื่องที่มันลึกซึ้งกว่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสูญเสีย ความผูกพัน หรือพลังของความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบมากๆเลย ถึงแม้ว่าเสียงในห้องจะเงียบไปแล้วนะครับ แต่เรื่องนี้ก็ยังทิ้งเสียงสะท้อนที่สวยงามเอาไว้ในทุกๆ คืนที่ฝนตก มินบอกว่าเธอยังได้ยินเสียงแว่วๆมากับลม คล้ายๆ กับเสียงหัวเราะจากที่ไกลๆ แต่ตอนนี้มันไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไปแล้วครับ เธอกลับยิ้มทุกครั้งที่ได้ยิน เหมือนเป็นความทรงจำดีๆ ที่ยังคงอยู่กับเธอเสมอ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้เราได้คิดตามกันนะครับ จากเรื่องราวทั้งหมดของห้องเช่าหมายเลขเจ็ดเราก็ได้เห็นแล้วว่า ความเห็นอกเห็นใจเนี่ยมันมีพลังมากมายขนาดไหน มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญดอกเดียวเลยก็ได้ ที่สามารถเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความเข้าใจ และเปลี่ยนเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัว ให้กลายเป็นความทรงจำที่สวยงามได้จริง ๆ